ชื่นชมตำรวจท่องเที่ยวช่วยเด็กชายฝรั่งเศสพลัดหลงที่เกาะพะงันให้พบพ่อที่เกาะสมุย เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากพันตำรวจโทวินิตบุญชิตสารวัตรตำรวจท่องเที่ยวเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีว่า เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันได้เข้าช่วยเหลือเด็กชายยะลานทิสเย อายุ สิบสาม ปี สัญชาติฝรั่งเศสที่พลัดหลงจากครอบครัวที่อยู่เกาะสมุย ทั้งนี้สืบเนื่องจากพันตำรวจโทวินิตบุญชิต สารวัตรตำรวจท่องเที่ยวเกาะสมุย ได้รับแจ้งจากนายนิโคลัสแพทริกทิสเย นักท่องเที่ยวสัญชาติฝรั่งเศสว่าลูกชายได้หายตัวไปในระหว่างเดินทางจากเกาะเต่ามายังเกาะสมุย เมื่อนายนิโคลัสแพทริกทิสเยมาถึงเกาะสมุยแล้วลงจากเรือ แต่ไม่พบตัวลูกชาย จึงอยากให้ตำรวจท่องเที่ยวช่วยตามหาตัวด้วย เพราะเด็กชายยะลานทิสเยไม่มีทรัพย์สินติดตัว และไม่มีโทรศัพท์ที่จะติดต่อกันได้ เป็นห่วงลูกชายเป็นอย่างมาก พันตำรวจโทวินิตบุญชิตสารวัตรตำรวจท่องเที่ยวเกาะสมุย จึงได้รีบประสานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงัน ให้เร่งติดตามตัวเด็กชายยะลานทิสเย่ จนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาเจ็ดนาที เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงัน ได้พบตัวเด็กชายยะลานทิสเย่ พบอยู่ในขณะที่กำลังเดินอยู่บริเวณท่าเรือท้องศาลา จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้พาเด็กชายยะลานทิสเย่ไปซื้ออาหารและขนมในร้านสะดวกซื้อ พร้อมนำตัวไปพักผ่อนยังที่พักของตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงัน และวันต่อมา เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวได้นำตัวเด็กชายยะลานทิสเย่ลงเรือบริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัดมายังเกาะสมุย โดยพันตำรวจโทวินิตบุญชิต สารวัตรตำรวจท่องเที่ยวเกาะสมุย ได้ประสานนายนิโคลัสเพทริกทิสเย่ผู้เป็นพ่อให้มารับตัวลูกชาย เมื่อทั้งสองพบกันต่างดีใจโผล่เข้ากอดกันด้วยความคิดถึง โดยนายนิโคลัสแพทริกทิสเย่ได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ได้ช่วยเหลือลูกชายตนเอง จนได้มาพบกันรู้สึกประทับใจตำรวจท่องเที่ยวไทยเป็นอย่างมาก ด้านนางสาวนิถารัตน์วานิชเจริญ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเกาะสมุย เมื่อทราบข่าวนี้ได้กล่าวขอบคุณ เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะสมุยและพะงันที่ได้ประสานงาน หลังจากที่ได้รับแจ้งและพบตัวเด็กพร้อมนำส่งผู้ปกครองได้สำเร็จ ซึ่งเหตุการณ์นี้เป็นการสร้างภาพลักษณ์ท่องเที่ยวของประเทศไทย ให้เป็นที่จดจำของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน